ทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่าน วันนี้รุ้งพามาชมนะคะ บรรยากาศยามค่ำๆที่นี่คือนะคะสระน้ำโบราณโหนงเปรง ซึ่งมีอายุมากกว่า100ปีนะคะ ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ ตรงจุดนี้เป็นจุดพญานาคนะคะพญานาคเจ็ดเศียรพ่นน้ำ อยู่ตรงกลางสระนะคะ หันหน้ามาทาง อาคาร 16 และอาคาร 14 พามาชมบรรยากาศยามค่ำๆสระน้ำโบราณโหนงเปรง นี่นะคะก็จะประมาณนี้ <coughs> ก็จะมีสร้างเป็น บันไดทางขึ้นนะคะสระน้ำโบราณแห่งนี้มีอายุมากกว่า100ปีนะคะ ซึ่งชาวบ้านผู้ใหญ่นะคะคนแก่คนเฒ่าเล่าสืบต่อกันมาว่าสระน้ำหนองเปรงหรือสระน้ำโบราณแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากโดยมีหลวงปู่เจ้าสระโบราณคอยคุ้มครองนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าปู่ตาสระโบราณนะคะคอยคุ้มครองบ่อน้ำแห่งนี้มีความลึกมากและมีน้ำตลอดทั้งปีนะคะไม่เคยเหือดแห้ง <coughs> มีน้ำตลอดทั้งปี ตามความเชื่อในสมัยโบราณที่เล่าสืบทอดกันมานะคะสระน้ำโบราณแห่งนี้ในสมัยโบราณก็จะมีต้นไม้นะคะมากมายนะคะล้อมรอบนะคะท่านสิ่ง ไหนที่จะแม้แต่จะเอาปลาหรือลงไปในน้ำก็จะมีอันเป็นไปหมดซึ่งนับถือว่าเป็นการคุ้มครองจากปู่เจ้าสระโบราณแห่งนี้ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้ใช้ประกอบในพิธีนะคะ ตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพื่อประกอบพิธีพุทธาภิเษกถวายแด่นะคะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 3ครั้ง นะคะแล้วก็ได้อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะในบ่อน้ำแห่งนี้ อีกหนึ่งครั้งถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะคะเพื่อพิธี ราชาภิเษกนะ ก็ได้มีการทำพิธีตักน้ำจากบ่อน้ำแห่งนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไปประกอบพิธีนะคะราชาภิเษกถวายแด่รัชกาลที่10ด้วยนะคะ ก็พาเพื่อนๆท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านมาชมบรรยากาศค่ำๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะคะก็จะมี บริเวณรอบสระก็จะมีนะคะเป็นพญานาค เป็นพญานาคล้อมรอบนะคะทั้ง4ทิศ ทั้ง4มุมเลย เสียงน้ำนะคะ แล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ประวัติความเป็นมา นั้นช่างมีความอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ก็ได้ มานี่นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นทางลงนะคะ ก็จะมีประตูรั้วนะคะรั้วปิดกั้นไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 มุมนะคะ ประตูรั้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสะพานข้าม ไปอีกฝั่งหนึ่งของอาคารนะคะ ซึ่งเป็นสระน้ำโบราณที่มีอายุมากกว่า100ปี ก็นำภาพนะคะสระน้ำโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่โรงพยาบาลสุรินทร์มาให้เพื่อนๆนะคะ ท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านได้ชม ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆ ไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกๆท่าน โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆค่ะ